สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับขอต้อนรับเข้าสู่พรรธน์พลคนรากหญ้าครับ ยูทูบเบอร์สายเรือครับเครื่องมือเกษตรทำกินเครื่องมือเกษตรกร ต้องพรรธน์พลคนรากหญ้าคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรถไถนานะครับเมสซี่ครับเมสซี่เฟอร์กูสันหนึ่งแปดห้า special M สาม นะฮะรุ่นสะดือจุนคันนี้มาพร้อมกับเล่มทะเบียนนะครับใครที่กำลังตามหาอยู่สำหรับรถที่มีเล่มทะเบียน นานๆจะเจอทีนะครับกับ
ขายแต่รถนะครับคนไม่ขาย
เมสซี่เฟอร์กูสันที่มีเล่มทะเบียนนะครับแต่ขาดอุปกรณ์นะฮะคันนี้มาตัวเปล่าๆครับ ไม่มีใบด้านหน้าไม่มีผานหลังสำหรับผานหลังนั้นสามารถที่จะซื้อเพิ่มเติมได้นะครับ ราคาคันนี้เปิดอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทครับใครที่กำลังมองหาอยู่นะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับเมสซี่เฟอร์กูสันหนึ่งแปดห้า special สะดือจุนคันนี้คิดว่าน่าจะสมราคานะครับเราซื้อไปแล้วก็ไปหาผานเจ็ดเพิ่มเติมอีกละ สามสี่หมื่น ก็คิดว่าน่าจะคุ้มค่ากับการลงทุนสักนิดหนึ่งนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับก็ติดต่อตามหมายเลขโทรศัพท์ที่วางอยู่ด้านล่างได้เลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูนะครับว่ารถคันนี้ วิ่งได้ปกติทำงานได้ปกตินะครับถ้ามีอุปกรณ์ ครบนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันถ้าสนใจจริงๆก็หมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเลยครับ
ดูนะ รถมานะทิศ
อืม อืม อืม